เคยรู้สึกไหมครับว่าแบบเราตัวเล็กเกินไปหรือเปล่าที่จะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ได้ วันนี้นะครับเรามีเรื่องเล่าของดาวดวงเล็ก ๆ ดวงหนึ่งที่ผมว่านะอาจจะเปลี่ยนความคิดแบบนั้นไปเลยก็ได้ ใช่เลยครับคำถามนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันในวันนี้ เรื่องของเราเนี่ยมันเริ่มต้นจากเสียงกระซิบที่เบามากๆในใจของดาวดวงเล็ก ๆ ดวงหนึ่งครับ ที่มันคิดกับตัวเองว่า เฮ้อเราคงไม่มีวันส่องแสงได้เหมือนดาวดวงอื่นเขาหรอก เรามันช่างไร้ค่าจริง ๆ โหมันเป็นความรู้สึกที่แบบคอยกัดกินหัวใจของดาวดวงน้อยดวงนี้อยู่ทุกคืนเลยนะ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ท่ามกลางท้องฟ้าตอนกลางคืนที่มืดสนิทเนี่ย มันมีดาวดวงเล็ก ๆ ดวงหนึ่งแอบซ่อนตัวอยู่ คือท่ามกลางหมู่ดาวเป็นล้านๆดวงเลยนะ ที่แบบส่องแสงสว่างเจิดจ้าไปทั่วฟ้า แสงของดาวดวงนี้กลับแบบ ริบหรี่เหมือนเปลวเทียนที่ใกล้จะมอดเต็มทีแล้วอะครับ แน่นอนว่ามันก็เลยรู้สึกน้อยใจ แล้วก็อดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับดาวดวงอื่นๆ ตลอดเวลา แต่แล้วในคืนที่มันรู้สึกว่าเหงาที่สุดเลยนะ ก็มีบางอย่างเปลี่ยนไปครับ มันคือเสียงกระซิบที่ลอยมาตามสายลม จากก้อนเมฆสีขาวปุยๆก้อนหนึ่ง เจ้าเมฆขาวก้อนนั้นนะครับ ค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ถามคำถามไม่ง่ายเลยนะ แต่เป็นคำถามที่แบบสั่นสะเทือนหัวใจดวงน้อยๆดวงนี้มาก เมฆถามว่าทำไมถึงเศร้าอย่างนั้นล่ะ โอ้โห คำถามนั้นคำเดียวเลยครับ เหมือนเป็นกุญแจที่มาไขประตูหัวใจที่ปิดตายไว้ ดาวดวงเล็กก็เลยปล่อยความรู้สึกทั้งหมดที่อัดอั้นอยู่ออกมาหมดเลย เล่าทุกอย่าง เล่าถึงความเชื่อฝังใจที่ว่าแสงริบหรี่ของตัวเองเนี่ย มันไม่มีค่าพอที่ใครจะชายตามองด้วยซ้ำ พอฟังจบก้อนเมฆก็ยิ้มอย่างอ่อนโยน แล้วก็กระซิบกลับไปว่า นี่ รู้หรือเปล่าว่า ตรงพื้นดินข้างล่างนั้นน่ะ มีเด็กน้อยคนหนึ่งกำลังแหงนมองท้องฟ้าอยู่ แล้วสายตาของเขาก็จับจ้องมาที่เธอแค่ดวงเดียว โอ้โห มันเป็นคำพูดที่แบบเปลี่ยนโลกทั้งใบของดาวดวงเล็กไปเลยครับ และใช่เลยครับคำพูดนั้นแหละ ที่นำเรามาสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ นั่นก็คือคำอธิษฐานจากผืนดินนั่นเอง ในวินาทีนั้นเลยครับ ความรู้สึกสิ้นหวังทั้งหมด มันหายวับไปกับตาเลย แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นพลัง พลังที่ทำให้ดาวดวงเล็กดวงนี้เปล่งแสงออกมาให้สว่างที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ มันเหมือนกับเป็นประกายความหวังครั้งแรกในชีวิตของเขาเลย แล้วในที่สุด ดาวดวงเล็กก็ได้ยินเสียงคำอธิษฐานของเด็กคนนั้น แว่วมาจากข้างล่างครับ เด็กคนนั้นพูดว่า ผมอยากจะเข้มแข็ง แล้วก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่าย ๆ เหมือนดาวดวงนี้เลย ที่ถึงจะดวงเล็กแต่ก็ยังส่องแสงอยู่ โห เป็นคำอธิษฐานที่มีความหมายมากจริง ๆ ครับ และคำอธิษฐานนั่นเองครับที่เป็นเหมือนตัวจุดประกายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในใจของดาวดวงเล็กทำให้มันกลายเป็นแสงสว่างแห่งแรงบันดาลใจขึ้นมา และนี่แหละครับ คือบทเรียนสำคัญที่ดาวดวงเล็กได้เรียนรู้ ว่าคุณค่าที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องไปเปรียบเทียบกับใครเลย แต่มันคือการที่เราได้เป็นแสงสว่างให้กับใครสักคนต่างหาก โดยที่ไม่สำคัญเลยนะ ว่าแสงของเราจะเล็ก หรือจะสว่างมากแค่ไหนก็ตาม แล้วก็นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลยครับ ดาวดวงเล็กก็ไม่เคยมองตัวเองเหมือนเดิมอีกเลย คือเขาอาจจะไม่ได้สว่างกว่าใครนะ แต่เขาส่องแสงอย่างภาคภูมิใจที่สุดในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง แล้วเรื่องราวของดาวดวงเล็กเนี่ยสอนอะไรกับเราบ้าง โอเค งั้นเรามาสรุปบทเรียนสำคัญๆจากนิทานเรื่องนี้กันดีกว่าครับ แก่นสำคัญของเรื่องนี้เลยนะ ผมว่ามีอยู่ 3 ข้อหลักๆ ครับ ข้อแรกเลย อย่าดูถูกคุณค่าในตัวเองเด็ดขาด ข้อที่ 2 ก็คือจงส่องแสงในแบบที่เป็นเรานี่แหละไม่ต้องเหมือนใคร และข้อสุดท้ายครับ ให้จำไว้เสมอว่าสิ่งเล็กๆ ที่เราทำเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่มากๆ ให้ใครบางคนอยู่ก็ได้ และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามที่อยากจะฝากให้ทุกคนกลับไปลองคิดกันดูนะครับ ว่าแล้วแสงเล็กๆของเราล่ะ จะสามารถส่องสว่างนำทางให้ใครได้บ้าง